ขอเสียงขอเสียงปรบมือให้เป๊กผลิตโชคหน่อยครับ
โอ้ โห
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แต่ก่อนอื่นนะ
โอ้โห
ก่อนอื่นก่อนอื่นเลย
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอใช้อภิสิทธิ์พิธีกรนะครับเป๊กครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยเซลฟี่
ขอเซลฟี่นิดนึง
ได้ครับ
โอเค
เอ
ครับ
อ
วู้
เดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึงค่
อ้าว
ครับผม
ะ
ขนลุกจริงๆอ่ะครับ
ขนลุกเลย
แฟนคลับคุณนี่เยอะมากอะ
เป็นไงล่ะครับ
เป็นไงแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ธรรมดา
ภรรยาผมเนี่ยก็เป็นแฟนคลับคุณนะครับ
ใช่ไหมครับ
เขาฝากให้ผมเนี่ยมาทำอะไรอย่างหนึ่ง
อะไรครับ
ทำอะไรครับ
แต่ต้องหลับตาก่อนครับ
เอ้ย
ได้ไหมครับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลฝาก
ต้องต้องหลับตา
บอกก่อนเดี๋ยวจะ
มา
ต้องหลับตาก่อน
ทำแทนได้
ต้องหลับตาก่อน
อ่าไหนไหนไหนลองดู
หลับตาก่อน
เดี๋ยวขึ้นไปเอง
ครับ
อ่า
อ้าวตายตายโอ้โอ
ผมไม่อยากทำเลยนะครับเนี่ย
พี่เปิ้ลฝากมาเหรอครับ
ใช่ครับ
หรือว่าทำเองครับ
คุณนิวคุณทำอย่างนี้มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ คุณลงไป
เอาละครับ
แฟนคลับเขารออยู่เต็มเลย
ผมทำเพื่อทุกคนครับ
อ่าทุกคน
หรือว่าจะลองทำทุกคนดีไหมครับ
เออ
ไหนไหนไหน
ค่ะค่ะ โอเค
คุณเปิ้ลคุณเปิ้ล
อะไรครับ
พี่เปิ้ล
เป็นตัวแทนแฟนคลับ
ออกเป็นตัวแท นโอเคครับ ฮะ นี่ไง
ขึ้นมาสิครับ
มาสิมาสิ
มาสิ คุณเปิ้ลภารดีอย่าช้าครับอย่าช้า โอกาสอย่างนี้มีน้อยนะครับ
พี่เปิ้ลคะ
อายอมไหมยอมไหมยอมไหมอายอมโอเค
โอ้
อ๋อ
ไม่เป็นไรคนนี้เขาแต่งงานมีสามีแล้วนะ
อะไรครับ
มีลูกสองคนแล้วโอเคนะ
ยอมให้เขาวันหนึ่งก็ได้ครับ
เคลียร์เคลียร์กันด้วยเนาะครับ
อ่ะ
ไม่เราทำเขาอะมันไม่ดีต้องเขาทำเรา
โอเค
ฝากฝากเมียกลับบ้านด้วยนะครับ ขอกลับบ้านก่อน
คุณสามีบอกว่าฝากภรรยากลับบ้านด้วยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณสามีคุณคุณต้องเป็นคนถ่ายนะภรรยาคุณ
เป็นไรไหมครับพี่ โอ้โห
ทำกัน
อันนี้เรื่องของคนที่บ้านนะคะ
เอาตายละมือถือแบตหมดอีก
โห
ต้องถ่ายต้องถ่ายพี่ต้องถ่าย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น มือถือค้างว่ะมือถือค้าง
อ่ะต้องเอาของตัวเองแล้วล่ะครับ
ไปเซลฟี่ด้วยกันละกัน
แล้วมันจะติดอยู่ในเครื่องของพี่
มือสั่น
ดูสิพี่
โอ้ยอ่าให้คุณแม่เขาหน่อย
อันนี้ อันนี้ต้องขอโทษทุกคนจริง ๆ นะคะ
ได้ค่ะอิจฉาตาร้อนไปหมดแล้ว
จริงๆก็สนิทกันมานานครับ
อ่า
รักกันมาตั้งแต่เด็กๆหมายถึงว่าสนิทแบบ
อืม
พี่น้อง
พี่น้องนะครับ
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เปิ้
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลมากนะค
งั้น
ใคร
ะ
เดี๋ยวก่อนลง
อยากจะได้กลิ่นเหงื่อเป๊กผลิตโชคนะครับ
ก่อนลง
ไปที่บูธนี้เลยครับผม
เดี๋ยวกลับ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 ลงมา
อ่ะนี่
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบ
อ๋อต้องต้องแล้วไม่ถ่าย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อ๋อซับเหงื่อ
ต้องถ่ายด้วยสิ ถ่ายด้วยสิ
ถ่ายด้วย
อ่ะถ่ายรูป
ไอ้ภูมิถ่ายสิพ่อถ่ายสิ
อ่าได้ครับ คุณนิว
ถ่ายรูป
คุณอย่ายืนอึ้งสิ
ถ่ายที่ถ่ายไปยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ครับผม
ไม่พอ
อามือถือมา มือถือมือถือ
ไม่ไม่ยอมใช่ไหมครับ
มือถือผมแฮงก์มือถือแฮงก์จริงๆ เซลฟี่นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีแล้วอ่าหนึ่งสองเอออีกนิดนึงหนึ่งสองอ่าขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ขอเสียงพี่เปิ้ลด้วยนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้คุณเปิ้ลภารดีด้วยนะ
ครับ
Exclusive
ครับ
สดๆนะคะผู้หญิงคนนี้
อ่า
โอ้
อ่ะโอเคค่ะรู้ว่าคุณเป๊กเหนื่อยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอยู่ข้างๆนะคะ
ใช่
อืม
อยู่เป็นเพื่อนแต่ว่าอะไรนะคะ
ครับเดี๋ยวตอนนี้ ผมว่าเอ่อแฟนๆเนี่ยเขารอแล้ว
อืม
รอที่จะได้ของรางวัลอ่าถูกไหม
อืม เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยดีกว่าไหม
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
หรือว่าอยากจะพูดคุยกับคุณแป๊กต่ออีก
เดี๋ยวอยากคุยมากเลยค่ะ แต่
อ่า
ครับครับ
ว่าเดี๋ยวขออนุญาตแจกของรางวัลก่อนแล้วกัน
แจกของรางวัลก่อนแล้วกันเนาะ
รางวัลก็ได้ครับ
ค่ะเพราะว่าจะมีผู้โชคดีนะคะจำนวนหนึ่งค่ะที่เขาเนี่ยไปร่วมกิจกรรมในเพจงานของ
อ่า ครับ
อืม
เรานะคะแฟนเพจ Facebook เพราะฉะนั้นค่ะ
ถูกครับ อืม
การที่เขาร่วมสนุกเขาจะต้องได้รับของรางวัลที่สำคัญได้ถ่ายรูปกับคุณเป๊กผลิตโชคด้วย
ครับ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าผู้โชคดีคนที่หนึ่งมาเลยดีกว่า
อ่ะ
เชิญเลยครับผม
โอ
วันนี้ค่ะมีเสื้อสวยๆนะ
้
มาแล้ว
คะ
ครับ
มาแล้ว
จาก
ผม
ข้างหลังนะครับ มาข้างหลัง
ToyotsuJapanFestival
พร้อมกับลายเซ็น่ของคุณเป๊กผลิตโชคด้วยนะ
นี
เดี๋ยวให้พี่เป๊กมอบค่ะ
ครับ อ่า
อ่า
เย้
ยินดีด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม
วันนี้เนี่ยต้องขอ
อ้าวคนไทยเหรอครับ เราก็อาริกาโตเลย
โอเคอ่ะผู้โชคดีคนที่สองมาเลยดีกว่าอย่ารอช้าค่ะ มาเล
อ่า
ย
โอ้เย้
อยู่นี่ค่ะที่รักค่ะอยู่นี่ค่ะ
มาแล้ว
น้องคอปปี้ครับ
ค่ะค่ะ
ระวังนะครับ layer เขา
อุ้ยติดปากขอโทษทีพูดติดปากเมื่อกี้แอบสัมผัสมือเบาๆนุ่มจังเลย
นี่นะครับใครที่มาร่วมกิจกรรมของโทยสุนะครับ Japan
อ่าคนต่อไป
Festival แบบนี้ก็จะได้ของรางวัลแบบนี้นะฮะ
ถ้าจะส่งของรางวัลส่งผ่านแคทนะคะ ส่งมาเลยค่ะ
อ่า ท่านต่อไปนะครับ ท่านต่อไปอยู่ไหนเอ่ย
อ่ามาแล้วนะครับท่านต่อไปขึ้นมา
หนาวไหมคะ
อ่ามาแล้วนะครับอ่า
แล้ว ปรบมือเลย
หนาวไหมคะ
ขอแสดงความยินดี
ครับ
อันนี้เสื้อนะคะ
ด้วยครับ
เสื้อค่ะระวังหนาวนะคะอ่าโอเคค่ะ
อ๋อกอดด้วย เอ๊ะ
โอ้โห
เรายืนตั้งนานทำไมเราไม่ได้แบบนี้ เราได้แค่จริงๆเขาเอง
ไม่เป็นไรครับกรอบผมก่อนก็ได้เพราะเมื่อกี้ภรรยาผมก็ไปกรอบคนนี้อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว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 พี่คะเรื่องนี้หนูจะไม่ยุ่งนะคะพี่นิวพี่
อ๋อครับ
อ่ะ
นาช่วยหนูด้วย
คนต่อไปครับ คนต่อไป
โอเค
อ่ะคนต่อไปผมขออนุญาตฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่โชคดีมากนะครับผม เพราะว่าจะได้เหงื่อเป็กผลิตโชคไปด้วย
โอ้โห
โอเค เคไหมได้นะ
นะ
โอ้ละค่ะ ไม่ต้องซักกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ อ่า ขอบคุณด้วยสองร้อยสองร้อยให้น้องเป๊กมอบให้นะครับ อ่า
แก
อ่า
อ่า ยินดีด้วยนะครับ พร้อมเหงื่อน้องเป๊กด้วยนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายนะฮะ อ่า ได้กอดด้วยนะครับ
เปียกนิดหน่อยนะครับ
ยินดีแล้วก็เต็มใจค่ะ
อ่ามีอีกตัวไหมครับตัวสุดท้ายแล้วเนอะ
อีกหนึ่ง
อ่า
อ่าอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
รางวัลค่ะ
หนึ่งรางวัลสุดท้ายนะ
ผม
อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นเสื้อสวยๆนะคะจาก
ครับ
ToyotsuJapanFestival
อ่ะนะครับ
ครับ
งานของเรานั่นเอง
ให้น้องเป๊กนะครับอ่า
ครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับโตโยต้าชูโชไทยแลนด์จำกัดนะครับที่มีจัดงานดีๆ
ใช่ครับ
แบบนี้ให้เรามาได้
สุดยอดจริงครับอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เชิญคุณเป๊กผลิตโชคนะคะมามอบความสุขให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะ
ครับผม
ครับ
อยากฟังเพลงอีกไหมคะ
โอ้
จ้างไปร้องที่บ้านเลยค่ะ
อ่า
คุณเป๊กชอบเลยทีนี้
อ่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
งานนี้นะครับ นอกจากจะได้ของกินอร่อยๆนะครับ สินค้าดีๆแล้วยังได้ฟังเพลงเพราะๆอีกด้วยนะครับจากคุณเป๊กผลิตโชคนะครับ
แน่นอน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็วันนี้
มีรางวัลพิเศษ
พิเศษอีกแล้วคะ
อะไรครับ
อะไรครับ
เพิ่มอีก
เพิ่มอีก
คุณเป็กผลิตโชคห่อกลับบ้านไปเลยครับรางวัลพิเศษ
อ๋อมีผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับผม
โอ้ยจริงเหรอ
อ่านะครับ คุณเป๊กครับ
ครับผม
ดีเลย
อีกอีกตัวหนึ่งครับผม อ่า
อีกหนึ่งรางวัลผู้โชคดีของเราค่ะ
อ่าตบมือด้วยครับ
นะครับ
ซึ่งผู้โชคดีทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่ร่วมสนุกค่ะจากทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ งาน ToyotsuJapanFestival นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับผมอ่ะ
ก็จะได้รับของรางวัลแล้วก็อ้อมกอด exclusive แบบนี้จากคุณเป๊กผลิตโชคนะคะอ่ะมาพูดคุยกันบ้างดีกว่าคุณเป๊กค่ะเดิน
ถูกต้อง
ครับผม
หน้าสักหนึ่งก้าวค่ะ รู้สึกไงบ้างคะวันนี้มาที่งานของเรา
ครับรู้สึกเอ่อเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็สนุกมากๆนะครับ ขอบคุณที่ชวนผมมาครับ
ครับ
ได้ค่ะอยากจะชวนตลอดเลยทีเดียวค่ะ
อ่า
ได้ไหมครับ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้รู้สึกจะแบบว่าเป็นส่วนตัวนะ
บ้าเหรอ
นิดนึงนะ
ไม่ใช่
แล้วถ้าเกิดมีโอกาสปีหน้ายังไง ถ้าเกิดยังไง
ครับผม
ขอขอจองไว้เลยนะครับ Can, um, can I come again next year?
Next year ครับ อ่า
Yeah, next year.
อ่าได้
โอเค
Okay?
จองนะคะจอง
เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ผมเห็นคือผู้บริหารท่านเอ่อท่านชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าข้างหลังเนี่ยที่เป็นภรรยา
Yeah.
อ่า
Okay, okay.
กลับบ้านนะ ผมว่า
Next year again,
กลับบ้าน
อะไรนะ
okay?
กลับบ้านมีปัญหากันทุกคู่ผมว่า
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคือผู้บริหารบอกว่าปีหน้าโอเค
ครับ
say yes คุณ
ครับผม
คุณเป๊กมาแล้วแฟนคลับมาไหมคะ
จริงหรือเปล่าอ่ะ
เอ อสัญญาต้องเป็นสัญญานะคะเอาโอเค
อ่าครับ
เวลามีน้อยใช้สอยอย่างคุ้มค่าวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
คุณเป๊กผลิตโชคมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราสุดท้ายนี้อยากให้คุณเป๊กผลิต
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
โชค ฝากเนื้อฝากตัวฝากผลงาน
ฝากผลงานล่าสุดอ่า
ให้กับ
ครับ
ได้ครับผมก็ตอนนี้มีเพลงใหม่นะครับ
แฟนๆค่ะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งร้องไปนะครับชื่อ
ขอโทษที่เอาแต่ใจใช่ไหม
โทษที่เอาแต่ใจใช่ครับ
มาเอาแต่ใจกับเขาก็ได้นะ
โอ
เขายอ้
ก็ฝากเพลงนี้นะครับ ยังไงไป search ดูใน YouTube ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ You can find my new song on YouTube
อ่า
okay yeah
มองไปข้างหลังมองไป
ありがとう
ありがとうございます
ありがとうはい
ครับผมอ่า โอเค อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคุณแป๊กผลิตโชคอีกรอบครับขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ใครรักแป๊กขอกรี๊ดดังๆทีนึงครับ
ありがとうありがとうขอบคุณครับ
เย้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเป๊กผลิตโชค
ครับผม
โอ้
มาก ๆ จริง ๆ นะคะ โอเค
โอเคครับ
mini heart
โอเคครับเป๊กแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
mini heart
อ่า โอเค
อ่ะขอเสียงอีกครั้งให้กับคุณเป๊กผลิตโชคขอบคุณค่ะ
คนนี้รู้สึกจะฟินสุดนะ
อ่า
สุดยอดมาก
เออ
ๆ ค่ะฟิน
อืม
นะครับ
ตั้งแต่ได้ฟังเพลงเพราะๆของคุณเป๊กผลิตโชคแล้วนะคะ
ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ
อ่ะ ครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งแตกตัวกันไปไหน
อ่า เดี๋ยวก่อนครับแฟนคลับคุณเป๊กนะครับ
อ่า
ถ้ารักคุณเป๊กอย่าเพึ่งแตกฮือกันเหมือนรังผึ้งนะครับ
ครับ
ค่อยๆออกกันทีละโซนนะครับผม
เดี๋ยวเจ้า
เข้าใจเปรียบ
เชิญครับ
หน้าที่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนปล่อยนะครับ ทีละโซนนะครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเจ้าหน้าที่จะปล่อยด้านไหนก่อนครับ เดี๋ยว
ด้านไหนก่อนครับ อ่าฝั่งนี้ก่อนนะครับผม
ฝั่งซ้าย
ค่ะ
เพราะว่าถือว่ามีป้ายไฟนะ
ก่อนนะครับ ต้องขอ